จิตนิยมพระพุทธเจ้าจิตนิยม รักษาจิต ให้บริสุทธิ์สะอาดหมดจดจากบาปจากกรรมทั้งหลายนี่กายนี่เขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอกกาย มีน้อยเขาก็ตายนี่จากเรา <laughs> กาย นี่ในรักษาจิตนั่น จิตเป็นตัวเดินทาง
ครับ
กายเป็นตัวเอาไปเผาทิ้ง
ครับ
นะไม่มีอะไรจะยับยั้งความเกิดความแก่ได้ ความรู้ก็ยับยั้ง ความแก่ความเจ็บความตายไม่ได้ เงินทองจะมีสักกี่กระสอบก็ยับยั้งความแก่ความเจ็บความตายไปไม่ได้
ครับ
สิ่งที่ยับยั้งนั่นคือธรรม เพราะเอาใจหนีจาก กายอันนี้เอาใจหนีจากโลก กระทำแปดทั้งหลาย ถ้ามาติดอยู่ในโลกกระทำแปดจิตตรงนี้ก็คือ หลงอันตราย
ครับ
ความหลงอันตราย เป็นครูเป็นอาจารย์ก็สักแต่ว่าเป็น อย่าไปยึดมั่นถือมาว่าเป็นของเรา
ครับ
ตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ยศถาบรรดาศักดิ์ ตำแหน่งสูงสุดแบบ ในหลวงของเรานี่ เอามายับยั้งความเจ็บความตายไม่ได้ นี่พระเจ้าธรรมสอนอย่างนี้ สิ่งที่ยับยั้งนั่นคือเอาจิตหนีจาก ความแก่ความเจ็บความตาย ให้หลุดพ้น จากความแก่ความเจ็บความตายเท่านั้น
ครับ
นี่พระพุทธองค์เน้นหนักทางจิต เพราะ กายเขาไม่รับรู้อะไร กายเป็นธาตุไม่รู้ ผมขนเล็บเป็นธาตุไม่รู้ เอ็นหนังกระดูกเป็นธาตุไม่รู้
ครับ
ตับไตไส้พุงเป็นธาตุไม่รู้หูตาลิ้นจมูกกายจะเป็นธาตุไม่รู้ ตาเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นตาหูเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นหูจมูกเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นจมูก ลิ้นเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นลิ้นฟันเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นฟัน ฟันถูกถอนถูกทิ้งลงมาในแผ่นดินแผ่นหญ้าเขาไม่รู้เรื่อง เล็บเราเหมือนกันเป็นธาตุไม่รู้ตัดลงมาในแผ่นดินแผ่นหญ้าเขาไม่รู้ ว่าตัดเขา ถามใครถึงจะรู้ถามใจ
ครับ
ใจเป็นผู้รู้ ใจจะรู้หมดอันนี้ผมอันนี้ขนอันนี้เล็บ ใจรู้ว่าแก่ผู้รู้แต่ผู้รู้ไม่ได้แก่ด้วย
ครับ
ผู้รู้ไม่ได้ป่วยด้วย ผู้รู้ไม่ได้เจ็บไม่ได้ตายด้วยนะ ตายมันเรื่องของกายนะ ไม่ใช่เรื่องของใจเลย เพราะฉะนั้นถึงมารักษาใจมาในโลกมนุษย์ พระพุทธองค์ก็เอาทำไมถึงเอามนุษย์เป็นที่บำเพ็ญ เพราะมนุษย์มีมันสมองดีกว่าสัตว์
ครับ
ไปเรียนอะไรก็ได้มนุษย์ เรียนยานอวกาศไป ดวงจันทร์ก็ได้ นี่ ทำนิวเคลียร์ก็ได้สร้างนิวเคลียร์สร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่มองปรากฏการณ์ที่อยู่ในสายตาของพวกเราอยู่ในโลกนี้ ไหลเทออกจากจิตตรงนี้ทั้งนั้น นับแต่เครื่องบิน มนุษย์ที่ขับเครื่องบินก็ได้
ครับ
สร้างอวกาศดูที่มันสร้างอวกาศไปนะไปดวงจันทร์ไปดาวอังคารมันสร้างไปได้
ครับ
นี่แหละมนุษย์เป็นผู้เลิศ แต่ พระพุทธเจ้าท่านมาบวช บวชในท่าน พุทธศาสตร์อันนี้ที่พูดไปเมื่อกี้นี่เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ จิตเป็นวิทยาศาสตร์ทีนี้พระพุทธองค์นี่เอาพุทธศาสตร์
ครับ
พุทธศาสตร์นี่ออกนอกโลก คือไปพระนิพพาน
ครับ
จิตดวงนี้ไปพระนิพพาน นี่อยู่เหนือหมด นั่นแหละไม่มีอะไรดีเท่าจิต ของในโลกนี้ ไม่เท่าจิตจิตราคาไม่มีประเมินถ้าจิตมาฝึกฝนอยู่ในศีลอยู่ในสมาธิอยู่ในปัญญาเลย
ครับ
นั่นแหละคือ ราคาไม่มีประเมิน นั่นแหละคือสมบัติของมนุษย์สมบัติล้ำค่าของมนุษย์กายนี่เป็นสมบัติของพ่อของแม่เราสร้างขึ้นเราก็มาอาศัยครรภ์แม่เราเกิดก็ได้กายอันนี้ออกมา
ครับ
ได้ร่างออกมามาหลงจิต มาหลงในร่างว่าเป็นตัวของตัวเองแต่มันไม่ใช่ นี่คือความหลงอันตรายเพราะฉะนั้นให้ดูเขาที่ธรรมชาติของเขาคืออะไรธรรมชาติของเขาคือเกิดมาแก่มาเจ็บมาตาย แต่สิ่งที่แก่เขาไม่รู้ว่าแก่
ครับ
สิ่งที่เจ็บที่ป่วยเขาไม่รู้ว่าเขาป่วยเขาจะเป็นโรคมะเร็งทั้งร่างเขาก็ไม่กลัว สิ่งที่ตายก็ไม่รู้ว่าตาย นี่แหละจิตดวงนี้มาหลงความจริงจริงยังไงแก่จริง ป่วยจริงตายจริง
ครับ
มาหลงของแก่ของเจ็บของตาย มาร้องห่มร้องไห้กับของตายอยู่
ครับ
มันจะมีประโยชน์อะไรร้องไห้ตายแล้วเขาไม่ฟื้นมานะ เพราะฉะนั้นจิตดวงนี้ต้องเป็นตัวเดินทางเพราะนั้นต้องสร้างที่พึ่งของจิตไว้ คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไปกับพระพุทธเจ้าพุทโธอย่าได้ขาดภาวนา ทุกอย่าบ่นให้ทนเรา จิตเราจะไป